ยุคติดขือที่สองเรามาที่ชมรมคนติดขือประกอบไปด้วยอีเร็วยิ่งกว่าแสง เจมนักวับขี้หลงขี้ลืม พี่หมีเปาปลาเข็ม
แกงปลา
ซอซอเกมเมอร์
ก็ง่ายเกิน
กิมจอมพลัง ของพวกเราคือ ชมรมคนติดขือ
เมื่อวานนี่เล่นก็ยังพอถูๆไถๆได้วะแก้เน็ตปิงยังไงวะ
นั่นดิ
เริ่มปิงอีกแล้วเริ่มอีกแล้วเริ่มแล้ว
<laughs> เริ่มแล้ว
เริ่มปิงแล้ววาเลนไทน์อ่ะ มันพร้อมจะปิงได้กูเมื่อเลยเนี่ย
ปิง ปิงได้ทุกเมื่อ หืมปิง
ถ้าไม่ stream มันก็ไม่ปิงหรอก
อือฮึ อู
เล่นไอเซนเมื่อวานมันก็ยัง ยังพอได้
อืม
เป็นเราโดดแล้วโดดอย่างเร็ว
อ่ะโดดนี้ปะพีคไหม
สมพีคสมซื่อจริง
<laughs>
ฮะใครมาเปลี่ยนอันนี้วะ โอ้ยปิงอีกแล้วจ้า มันเป็นอะไรวะใครรู้วะ โอ้ no โอ้ no เน็ตปิง
โอ้
เออ เอ้ารัดของอีก
โอ้ย โอ้ย
อ่ะปิงอีกแล้ว
อ้าว
ทางมันโดนเน็ตปิงรัดของ
ไอ้ปืน มีปืนอยู่นี้ มีปืนอยู่นี้ มีมีตวงอยู่ใน มีตัวอยู่ข้างใน
ไม่มีปืนเลยจ้า แต่ยิงมันดิไม่มีปืนเนี่ย
นั่นน่ะปืนอยู่ข้างหน้า
โอ้มันยิงผมเนี่ย
อุ้ย เอาไอ้วอลเกาะไปกันเดี๋ยวยิงให้
ยากจังเลย
เดี๋ยวยิงให้ เดี๋ยวยิงให้
ตายปืน
เรียบร้อยล่วงล่วง
ไม่มีปืนเลยจ้า
เอา
ใส่กระปั้นสุก ไปแล้ว
<laughs> อะไรวะนั่นน่ะ
เรากำปั้นสุก ปืน
อุ้ย
วิ่งตั้งนานไม่มีปืนสักกระบอกให้เลย
เรียบร้อยสองตี
แล้วก็เน็ตปิงอย่างเงี้ย
<laughs> เน็ตปิงอะ
สวยเอาปืนมาเอาปืนมา
เนี่ยปืนเพียบเลยอยู่ในเนี้ย อยู่ตรงกล่องเนี้ย ขึ้นไปเก็บแล้วเหรอ เอาดิเก็บเลย
อ้าวรัดรัดของ
<laughs> รัดของเลย
สวย รัดคิวไม่ใช่ดิ
รัดคิวเลย
อุ้ยเต็มเลยเนี่ย
<laughs>
ไม่มี skin ปืนนะ
เอา
เอาไม่มีคนสักคนเลย เคยมีมากวะ
ยืนทำอะไรวะ
เฮ้ย
<laughs> ยืนทำอะไรอะ <laughs> เรียบร้อยดิ <laughs> เออของเนี้ยก็เป็นของเราดีวะ
เฮ้ยมีตัวมา คือมีหูขึ้นวะ คือมีหูขึ้นวะทีเนี้ย เน็ตปิงทีเนี้ย โอ้นึกว่าใครศัตรู ศัตรูหาย
<laughs> ศัตรู <laughs> อะไรวะ
ใครมีเหรอวะ มี เก็บเสียง ไม่มีเหรอวะ
นั่นดิไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยเฮ้ย airdrop วิ่งดีๆจะร่วงเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวล่วงดิ
เออนะวิ่งแบบนี้นะ
<laughs> โอ้โห airdrop เว้ย
เราเก็บของ
อืม
กระบะมันขึ้นข้างหลังได้กระบะปรับใหม่
อืม
ลมกระบะเขาขับหลังได้ รอของ
เป็นรอนะ
เมื่อไหร่มันจะลงมาวะเนี่ย ได้ลงมาแล้วน่ะ เฮ้ยอะไรข้างบนอ่ะ อ่า
<laughs> อะไรข้างบน เฮ้ยมี เอ ดับเบิลยู เอ็ม มาเล่นป่ะมาเอาด้วยนะ เอ ดับเบิลยู เอ็ม อืมเดี๋ยวเรื่องสามมันมาเอา
อะไร
เดี๋ยวสามมันแย่ง
ถึงได้เห็นนะเก็บเสียงเหรอ
เอา
เดี๋ยวไปตู้ซุปก่อน
อืม
ฮะ ฮะ อย่าไปปืนเท่เหรอ
หึ
ใครขับรถวะ เออ
อืมข้างหน้าป่ะเมื่อกี้เห็นนั่นไงลงมาละลงรถละ
นะ
เฮ้ยมาขับหนีแล้วอะ
โอ้โหเพื่อนเราล่วง
เรียบร้อย
โอ้เน็ตปิงอะ
เอา
โอ้แม่งเอ้ยเน็ตปิง
โอ้ โหโดนยิงเลย โอเคก็จบลงเมื่อนี้เพื่อคนโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสวัสดีไปครับเย้